เชิญทุกท่านพบกับกรรมการผู้ก่อตั้งบริษัทยูนิพัฒน์กรุ๊ปทั้งสองท่านประธานณัฐวิทย์ เทระกิจสิงห์และรองศาสตราจารย์ดร.
Well, I crossed my soul, better than you know. Words got out, I'm a little low. May's no good, May's no home.
เพราะมีอดีตนะคะเรา จึงมีประสบการณ์
June's no good, June's my home.
เพราะมีวันวานเราถึงเติบโตนะคะ เพราะเราไม่เคยรู้เราจึงฉลาด เพราะเราเคยผิดพลาดนะคะเราเคยผิดพลาดเราจึงแข็งแกร่งค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะนะคะ นะคะนั้นต้องขอบคุณนะคะท่านประธานณัฐวิทย์นะที่เดินมาส่งแล้วก็ลงไปนั่งแล้วนะคะตบมือให้กับท่านประธานณัฐวิทย์อีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็ตื่นเต้นกับทุกๆท่านเลยและพร้อมกับตื่นเต้นกับสินค้าใหม่ของเราด้วยนะคะในวันนี้นะคะทุกท่านรู้ไหมคะว่าวันนี้เนี่ยนะคะที่ทุกท่านเดินทางมา กันไกลไหมคะ ไกลแค่ไหนคะ จากไหนมั่งนะคะที่ว่าไกลสุดอะค่ะ ขอเสียงคนที่มาไกลสุดหน่อยดิคะจากที่ไหนคะ สังขละ ภูเก็ต ขอนแก่นอุบลนะคะ ที่ไหนนะคะ พนมเปญนะคะ ไม่ว่าท่านจะมาจากที่ไหนนะคะแต่ท่านก็คือหนึ่งในใจยูมีพลัสค่ะ นะคะ ฉะนั้นนะคะก็ขอสวัสดีนะคะ พ่อแม่พี่น้องชาวยูมีพลัสนะคะว่าจะเป็น กัมพูชานะคะจุ่มเรียบซัวค่ะนะคะว่าจะเป็นเมียนมามิงคาลาบาชี เมียนมาอยู่ไหมคะ ไม่มีนะคะสปป.ลาวก็สบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกคนค่ะนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะเราไลฟ์สดเราก็คงจะได้สวัสดีพี่น้องนะคะไปทั่วโลกนะคะทั่วโลกที่อยู่ในตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษด้วยนะคะตอนนี้นะคะไลฟ์สดเข้ามาอย่างคะเห็นไหมคะว่าโลโก้เขาเป็นเรือ ยูมีพลัสก็เป็นเรือเห็นไหมคะ ยูมีพลัสนี่นะคะเป็นเรือสำเภาแล่นในทะเลสาบที่ยิ่งใหญ่นะคะข้างหลังเห็นไหมคะเป็นรูปโรงงาน แล้วก็ปล่องไฟซึ่งหมายถึงความรุ่งเรืองนะคะที่มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคตค่ะ วันนี้นะคะพี่น้องยูมีพลัสเดินทางมาสู่ บ้านแห่งสมุทรสาคร นะคะแล้วก็มาร่วมทำธุรกิจกับสมุทรสาครที่นี่นะคะเป็นตำบลที่ชื่อว่าพันท้ายนรสิงห์ ที่นี่เป็นเมืองประวัติศาสตร์และเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์มาก ที่เราอยู่ โรงงานที่เราตั้งอยู่บริษัทที่เราตั้งอยู่นะคะเป็นประวัติศาสตร์ของพันท้ายนรสิงห์ เราเคยได้ดูหนังเรื่องพันท้ายนรสิงห์กันไหมคะ ชอบไหมคะ ชอบพันท้ายนรสิงห์ไหมคะ วันนี้นะคะประธานเอากรอนนี้มากล่าวให้ทุกท่านฟังนะคะเราจะได้รำลึกสถานที่แห่งนี้นะคะพวกเรานะคะทำงานด้วยความซื่อสัตย์ สุจริตนะคะทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยูมีพลัสนะคะเราก็เป็นบริษัทที่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทั้งต่อหน้าและลับหลังตั้งใจเปิดบริษัทให้เป็นบริษัทที่มั่นคงและสีขาวพร้อมเป็นเรือนำทางที่พาให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้เป็นเรือมหาสมุทรที่พาทุกคนประสบความสำเร็จได้อย่างทุกพื้นที่ในทั่วผืนแผ่นดินไทยและก็ทั่วโลกเลยค่ะ ฉะนั้นเรามาดูกันดีค่ะว่าพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่เรานั่งอยู่แห่งนี้มันอยู่ใกล้กับคลองโคกขามเรารู้จักใช่ไหมคะถ้าเราดู นี่ค่ะทุกคนเดินออกไปเห็นลานจอดรถใช่ไหมคะเดินตรงไปเราก็จะเจอคลองโคกขามซึ่งเป็นคลองที่คดเคี้ยวมากเดินไปประมาณสัก100 เมตรไหมคะติดกับที่ดินของเราที่ประธานได้ซื้อเพิ่มไปตรงนั้นนะคะนะเรามาดูนะคะว่า กลอนบทนี้นี่นะคะมันเป็นเรื่องเล่าของหนังเรื่องนี้จนจบเลยแค่ประมาณนะคะ4 บทนะคะ สรรเพชรที่8เจ้าอยุธยา เสด็จประพาสทรงปลาปากน้ำล่องเรือเอกชัยมาถึงโคกขามพ่อ คลองคดโขนเรือค้ำขัดไม้หักสลาย พันท้ายตกประมาสิ้นสติคิดโดดจากเรือทูลอุทิศโทษร้อง พันท้ายนรสิงห์ผิด บทฆ่าเสียเถิด หัวกับโขนเรือต้องคู่เส้นทำสาร ภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจหนอ พันไม่ยอมอยู่ยอม มอดมวย พระโปรดเปลี่ยนโทษปลอมฟันรูปแทนพ่อ พันกลับทูลทัดด้วยท่านทิ้งประเพณี ภูมีปลอบปรับตั้งขอบรรลัยพ่อ จำสั่งเพชฌฆาตฟันฟาดเกล้าโขนเรือกับหัวพัน เส้นที่สารแลสารสืบกฤษคุณเขากติไว้ในสยาม เรามาดูคำแปลกันนะคะ โครงบทที่หนึ่งที่ประธานได้พูดไปนี่แปลว่านะคะ พระเจ้าสันเพชรที่8กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยานะคะประพาสทรงตกปลาที่ปากน้ำโดยล่องเรือพระที่นั่งเอกชัยมาถึงตำบลโคกขามลำคลองที่คดเคี้ยวที่อยู่ตรงนี้แหละค่ะ อยู่ใกล้กับพื้นที่ของสมุทรสาครเลยทีเดียวของเรานี่แหละนะคะ ให้หัวเรือพระที่นั่งขัดเข้ากับกิ่งไม้หักลง เนี่ยหักลงแบบนี้ตรงนี้แหละค่ะนะคะตอนนี้คลองก็จะเล็กลงไปแล้วนะคะ บทที่สองพันท้ายนรสิงห์ตกประมาทจนขาดสติคิดทรงโดดลงจากเรือทูลขอประทานโทษประหารชีวิตตามความผิดในกฎมนเทียนบานให้ตัดศีรษะทั้งคู่กับขนเรือไว้ที่ศาลเพียงตา เกิดอะไรขึ้นอีกคะมาดูโครงต่อไป พระเจ้าแผ่นดินทรงพระราชทานอภัยโทษให้แต่ท่านพันท้ายนรสิงห์ไม่ยอมรับจะยอมตายแม้นพระองค์จะโปรดให้ปั้นรูปพันท้ายนรสิงห์แล้วปั้นรูปปั้นแทนเพื่อจะทัดทานว่าจะผิดพระราชประเพณีนะคะ หมายความว่าจะประหารรูปปั้นที่ปลอม นะคะแต่พันท้ายนรสิงห์ไม่ยอมค่ะท่านไม่ยอมนะคะสมเด็จพระเจ้าเสือเมื่อได้ฟังเหตุผลของพันท้ายนรสิงห์เช่นนั้นจึงจำพระทัยรับสั่งให้เพชรฆาตประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์แล้วนำโขนเรือครับศีรษะพันท้ายนรสิงห์นะคะไปตั้งบวงสรวงไว้ที่ศาลเพียงตาเพื่อเป็นการประกาศคุณความดีของพันท้ายนรสิงห์ให้คนได้เห็นเป็นแบบอย่างสืบต่อมานะคะ เรามาดูนะคะที่ตรงนี้ละค่ะ มันเป็นที่ประวัติศาสตร์นะคะทุกท่านรู้ไหมคะว่าเราอยู่ในผืนแผ่นดินของพันท้ายนรสิงห์ ในเขตของพระเจ้าเสือ นะคะมันไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะคะ ที่ทุกท่านจะมาอยู่ที่นี้ได้บางคนก็มาจากอีสานมาจากเหนือจากใต้เขมรลาวกัมพูชา มาถึงที่นี่ได้เป็นเรื่องแปลกไหมคะ แสดงว่าพวกเราเคยอยู่ในกองทัพนี้ไหมคะกองทัพพันท้ายนรสิงห์ตบมือทุกท่านหน่อยค่ะนะคะ เนี่ยนะคะพื้นที่ตรงนี้เลยนะคะ พันท้ายนรสิงห์เนี่ยเป็นตัวอย่างของราชการที่มีความรับผิดชอบอย่างสูงได้สละชีวิตเพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายไว้วีรชนเช่นนี้จะช่วยปลุกสำนึกให้เยาวชนเห็นคุณค่าการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมอย่างเด่นชัดนะคะฉะนั้นวันนี้เราได้ข้อคิดจากเรื่องนี้นะคะผู้ที่ทำหน้าที่ด้วยความเอาใจใส่อย่างเต็มความสามารถเมื่อมีความบกพร่องเกิดขึ้นจะได้รับความเห็นใจและให้อภัยจากผู้อื่นถูกต้องไหมคะ เราทำงานธุรกิจยูมีพลัสก็เช่นเดียวกันค่ะ เราทำกันนะคะอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างเราก็ให้อภัยกันได้ ถูกไหมคะแต่แน่นอนค่ะชื่อเสียงคุณงามความดีเป็นสิ่งยั่งยืนยิ่งกว่าชีวิตดังคำกล่าวว่าตัวแทนนะคะแต่ชื่อยังอยู่เขาอาจจะเสียชีวิตไปอาจจะให้ประทานชีวิตแต่ชื่อก็ยังอยู่ใช่ไหมคะยูมีพลัสเช่นเดียวกันค่ะเราจะทำงานนะคะด้วยความซื่อสัตย์ ให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นนะคะว่าประธานนะคะอยู่ในพื้นที่ของพันท้ายนรสิงห์ประธานจะรักษาสัตว์ยิ่งชีพในทุกๆเรื่องให้ทุกคนภูมิใจในยูมิพลัสค่ะ ฉะนั้นนะคะผู้ที่ปฏิบัติยึดถือกฎระเบียบนับถือว่าเป็นผู้ประเสริฐนะคะฉะนั้นเราดูที่ศาลพันท้ายนรสิงห์ใครเคยไปไหว้ไหมคะ เลยไปนิดเดียวนี้นะคะก็จะถึงนะคะเลยไปนิดเดียวเองค่ะนะคะศาลพันท้ายก็อยู่ตรงใกล้ๆนะคะประวัติพันท้ายนรสิงห์นี้ก็เป็นผู้ที่มีความยึดมั่นซื่อสัตย์และรักษากฎมนเทียนยิ่งชีพนะคะฉะนั้นนะคะยูมิพลัสจะเห็นได้ว่านะคะอาจจะมีเรื่องราวอะไรต่างๆมามากมายนะคะเกิดขึ้น ใน โลกเศรษฐกิจบ้านเราโควิดนะคะถือว่าแน่นะคะที่ผ่านมาแต่ก็ยังแพ้ยูมีพลัสอ่ะ ทำยูมีพลัสไม่ได้ทำอะไรยูมีพลัสไม่ได้อ่ะนะคะเพราะเรายังพื้นที่แห่งศักดิ์สิทธิ์เพราะเราทำงานนะคะด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะคะความว่าซื่อสัตย์เนี่ยไม่ได้ว่าแค่ต้องซื่อตรงจ่ายเงินตรงคิดตรงนะคะมันรวบรวมถึงศีลธรรมนะคะถึงความสุจริตถึงความยุติธรรมนะคะถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นำพาองค์กรสู่ความสำเร็จถึงความรับผิดชอบนะคะต่อผู้คนนะคะที่อยู่ในโลกใบนี้แล้วพาสำเร็จไปด้วยกันนะคะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะที่นำพาตัวเองมาอยู่ตรงนี้นะคะในพื้นที่ของพันท้ายนรสิงห์ทุกคนมีความซื่อสัตย์นะคะเป็นตัวแทนนะคะของทีมงาน เป็นตัวแทนของทีมงานเป็นตัวแทนของตำบลเป็นตัวแทนของจังหวัดนะคะที่จะพาความเจริญรุ่งเรืองนะคะจากเรา เป็นองค์กรแรกคือตัวเราเองนั่นเองนะคะที่เป็นคนสร้างสรรค์ความดีงามเกิดขึ้นในถิ่นกำเนิดที่เราอยู่นะคะยูมิพลัสก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้นักธุรกิจไม่ได้เพียงแต่ว่าร่ำรวยนะคะจากการทำอาชีพอย่างเพียงอย่างเดียวหรือสุขภาพดีเป็นอย่างเดียวนะคะยูมิพลัสอยากให้ทุกคนค่ะมีจิตสำนึกนะคะแล้วก็ มีความสามารถที่เพิ่มมีความคิดที่แตกต่าง มีความคิดที่ต่อยอดให้ตัวเองประสบความสำเร็จสามารถนำพาช่วยเหลือผู้คนที่อยู่รอบตัวของคุณนะคะของ ครอบครัวในที่เราอยู่กับถิ่นกำเนิดเราหรือแม้ทั้งเพื่อนฝูงต่างๆนะให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะฉะนั้นอ่ะเรามาดูนะคะคงจะจบเรื่องของพันท้ายนรสิงห์นะคะให้ดูกันนะคะว่า สิ่งที่มันดีมากคือคุณงามความดีของพันท้ายนะคะที่ผูกเล่าต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะนะคะตามได้เห็นตรงนี้นึกคลองตรงนี้ถ้าเกิดเดินไปเฮ้ยทำไมมันเล็กลงนะคะเพราะพระเจ้าเสือนะคะได้ตัดคลองตรงนี้เพราะมันคดเคี้ยวมาก ทำให้การเดินทางของชาวบ้านนะคะมีความลำบากกระตัดให้เป็นตอนนี้เป็นคลองสนามชัยนะคะไปแล้วเป็นคลองใหญ่แต่ก็ มันคือประวัติศาสตร์ของเรานะคะที่อยู่ในพื้นที่ของยูมีพลัสนะคะฉะนั้นก็มีความภาคภูมิใจนะคะที่เราสำเร็จด้วยกัน กับความมุ่งมั่นที่มันเกิดจากจิตใต้สำนึกทั้งของประธานบริษัททั้งของตัวผู้คนที่มารวมตัวกันอยู่ในที่แห่งนี้นำพาสู่ความสำเร็จของประเทศชาติบ้านเมืองนะคะ นี่แหละค่ะคือความซื่อสัตย์นะคะ เราจะเข้าเรื่องของเรานะคะประธานก็อยากจะพูดว่าความหมายของความซื่อสัตย์เนี่ยมันมีอะไรบ้างสุจริต ยุติธรรมซื่อตรงนะคะการมีสัจจะ วันนี้นะคะเรารับปากกับใครแล้วทำธุรกิจกับใครแล้วนะคะพันธสัญญาสัจจะเป็นสิ่งสำคัญยิ่งถ้าเรารักษาสี่สิ่งเหล่านี้นะคะแน่นอนองค์กรธุรกิจย่อมเติบโตถูกต้องไหมคะ ยอดเยี่ยมนะคะ ฉะนั้นประธานอาจจะพูดนี้สักนิดนึงนะคะว่า สุภาษิตนะคะที่มีมาตั้งแต่โบราณ เกี่ยวกับเรื่องความซื่อสัตย์แล้วก็นำมาใช้ถึงปัจจุบัน มีอะไรบ้างนะคะนี่มีมาโบราณนะคะก็บอกว่านกสองหัวหมายถึงคนที่มีใจฝักใฝ่ตั้งสองฝ่าย ใครเป็นบุคคลแบบนี้นะยากที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะแล้วก็กินบนเรือนขี้บนหลังคาหมายถึงคน อะไรคะ คนเนรคุณถูกไหมคะช่อราชบังหลวงหมายถึง เบียดบังเงินหลวงชุบมือเปิบหมายถึงอะไรคะช่วยเอาผลประโยชน์เมื่อคนอื่นทำสำเร็จแล้วโดยไม่ต้องลงทุน ที่มันมีความหมายต่อการทำธุรกิจทั้งสิ้นนะคะฉะนั้นยูมีพลัสถึงว่าจะเน้นเรื่องของ ความซื่อสัตย์นะคะ ต่อหน้ามะพร้าวลับหลังตะโก ต่อหน้าทำดีลับหลังกลับเป็นคนไม่ดี เห็นไหมคะปากหวานก้นเปรี้ยวพูดจาอ่อนหวานแต่ไม่ยอมเสียเปรียบใครเลย มะกอกสามตะกร้าปลาไม่ถูก คนกับกรอกเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ ต่างๆเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นที่ยูมีพลัสอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ นะคะ มือถือสากปากถือศีลหมายถึงอะไรคะไปวัดฟังธรรมถือศีลแต่การกระทำตนไม่ดีหรือพูดไม่ดี อย่างนี้นะคะนี่เรามาเล่าสู่กันฟังย้อมแมวขายมาถึงปรุงแต่งของไม่ดีแล้วหลอกว่า ขายของดี สมาชิกนะคะถ้าของหมดอายุแล้วเราไม่ขายใช่ไหมคะ หมดอายุแล้วก็ไปเปลี่ยนกล่องเป็นของตีอายุใหม่หรือเปล่ากันคะ ฉะนั้นนะคะการที่เราทำธุรกิจแบบซื่อตรงซื่อสัตย์ แน่นอนไม่ต้องถามว่าจะประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนถูกต้องไหมคะ